Isuzu D-MAX สามจุดศูนย์ Highlander มาฝากปี สองพันสี่ เกียร์ธรรมดา สีน้ำตาลหรือลูกค้าชอบเรียกว่าสีทองนั่นคือสีน้ำตาลนะคะมาดูกัน เบาะหนังแท้ๆ สภาพยังไงขายแบบนี้เลย เพราะว่าเป็นรถที่สายลมคัดสรรมาฝากนะคะ แบ่งปันกันใช้นี่ต้องใช้แบบนี้ เอามา มาดูนะคะ ปี สองพันสี่ คันนี้จะเลขไมล์เท่าไหร่ ไมล์แท้ๆ ไมล์เดิมๆอ่า มา สามแสน แปดพันเก้าร้อยสิบสี่กิโล ไมล์แท้ๆ ไมล์เดิมๆ สายลมบอกเลยนะ อ่ะมา ถ้าถามว่าแอร์เย็นไหม แอร์ไม่เย็น ขายตามนี้เลยนะคะ เกียร์ธรรมดา แอร์ไม่เย็น นะ ฟิล์ม ดูที่ฟิล์ม ฟิล์มต้องติดใหม่รอบคัน อ้าวจริงเหรอสอสายลมจริงค่ะ ติดใหม่รอบคันเลยนะคะ แต่ถ้าไม่อยากติดใหม่ ถามว่าพอใช้ได้ไหม พอใช้ได้ อ่า ตาไฟนะคะ มันเหลืองเห็นไหม สายลมยังไม่ได้ขัด แต่ว่าตอนซื้อขาย เดี๋ยวขัดให้ เพราะว่ารีบเอามาขายให้ว่า มันมีลูกค้า เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ที่ชอบรถสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่า โอ๊ยสอสายลม ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ยังไม่บอก มาดูยางค่ะ ยางก็ด้อย แต่ถามว่าพอใช้ได้ไหม พอใช้ได้ สีเดิมมีแตกไหม แตกค่ะ แตกเหมือนเบาะนั่นแหละค่ะ อ่ามาดูภายในตัวนี้ ภายใน คนที่นั่งข้างคนขับ สีเบาะก็แตกเหมือนกัน ก็ไปทำได้นะคะ เบาะเนี่ยไปหุ้มเบาะผ้าเบาะหนังแล้วแต่ลูกค้าเลย อืม บันไดนะคะ ด้านหน้าโอเค ข้างหลังมีแตกบ้างแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาขึ้นลงมันก็ใช้ได้สะดวกสบายเหยียบได้แบบนี้ขึ้นได้เลยนะคะ แอร์ไม่เย็นเบาะแตกแต่เป็นเบาะหนังแท้ๆ ถามว่าพอนั่งได้ไหม นั่งได้ อ๋อสอใส่ลมแอร์ไม่เย็นเหรอใช่ ไปทำเอง แต่สามารถที่ไม่ต้องใช้แอร์ก็ได้คืออะไรรู้ไหมคะ เราก็เอากระจกลง ถูกไหมอ่า แค่นั้นเองขับไปไล่ไปสวนไป ไปนาได้หมดอะไปทำงงทำงานได้นะคะ ถึงไหนถึงกัน ต้องดูที่ลูกค้า บันไดด้านหลัง พอเหยียบขึ้นได้ไม่ได้มีปัญหาอาสอใส่ลมอะไรมันสีแดง มันจะหลุดไหมคะ มันจะแตก ก็แล้วติดไว้ ถ้า เอฟ ซี นะคะ หรือลูกค้าอยากได้แบบใหม่ ก็ทำเอง ไม่ได้มีปัญหา ซื้อไปทุกอย่างทำเอง เอ๊ะทำไมข้างๆมัน มันก็สวยนะ แล้วหลังคาเป็นยังไงสอนใส่ลมว่าปีสองพันสี่ ก็ไม่มีผุตรงไหนนะคะ ไม่มีผุไม่มีกดแต่ต่อไปก็ไม่แน่ โอ้ยเมื่อไหร่จะบอกราคาสักทีเนี่ยบอกสรรพคุณอยู่นั่นแหละมันก็พอใช้ได้ Isuzu D-MAX สามจุดศูนย์ Highlander ปี สองพันสี่ เกียร์ธรรมดา ราคาแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาท โอ้ย ราคาเท่าไหร่นะขอสรุป แปดหมื่นห้าพันบาท สนใจนะภายนอกภายในเข็มไมล์เพิ่มเติมนะคะ ซื้อสดเท่านั้น ขายตามสภาพ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า โอ้โห เบอร์อะไรนะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์อย่าลืมนะคะ ราคาแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาท